เปิดเรตติ้งข่าวน้องชมพู่ ประชาชนแห่ดูทุบละครหลังข่าวยับค่ะ เรียกได้ว่านาทีนี้ข่าวการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่ เด็กน้อยวัย3ขวบ จากบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร คือข่าวที่ประชาชนทั่วประเทศสนอกสนใจมากที่สุดอย่างแท้จริงเลยค่ะ ยืนยันได้จากตัวเลขเรตติ้งของรายการข่าว2ช่องดัง อย่างไทยรัฐทีวี และก็อัมรินทร์ทีวีค่ะ ที่นำเสนอข่าวรายการนี้แบบเจาะลึกพุ่งพรวดแบบฉุดไม่อยู่เลยค่ะ โดยข้อมูลเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ระบุว่ารายการทุบโต๊ะข่าวของอัมรินทร์ทีวีทำเรตติ้งไปสูงถึง 4.127 เป็นอันดับ 2 รองเพียงละครหลังข่าวช่อง7สี ด้านไทยรัฐนิวโชว์จากไทยรัฐทีวีเองก็ตามมาติดๆที่อันดับ 3 โดยได้ไป 3.403 ค่ะ อย่างไรก็ตาม รายงานล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 ที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่าเรตติ้งรายการข่าวเอาชนะละครหลังข่าวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยรายการทุบโต๊ะข่าวของอัมรินทร์ทีวีทำเรตติ้งทั้งสิ้น 4.194 ส่วนปีกหงส์ของช่อง 7 ได้ไป 3.821 และไทยรัฐนิวโชว์จากไทยรัฐทีวีได้ไป 3.790 ตามมาเป็นอันดับ 3 ค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ